พรีออเดอร์สินค้าจากจีนเขาทำกันยังไง ถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ช่วงนี้ครับหลายคนนะครับอยากที่จะหารายได้เสริม อยากที่จะลองมาขายเสื้อผ้าออนไลน์ดูขายของออนไลน์ดู แต่เนื่องจากเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เงินเก็บก็ยังไม่ค่อยมี ก็ไม่อยากเสี่ยงกับการลงทุนซื้อขายของเสื้อผ้า วิธีการหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักใช้กันในการขายของโดยไม่ต้องลงทุนก็คือการเปิดพรีออเดอร์และหลายครั้งครับที่คนก็มักจะสงสัยครับว่าเขาพรีออเดอร์สินค้าจากจีนเขาทำกันยังไง ผมจะอธิบายให้ฟังครับ การพรีออเดอร์สินค้าจากจีนนะครับจริงๆแล้วหลักการก็ง่ายๆไม่มีอะไรครับ แล้วที่สำคัญคือคุณไม่ต้องลงทุนเลยครับ คุณสามารถ test ตลาดได้ด้วยนะครับผมแต่คุณต้องอาจจะต้องมีความรู้ในการสั่งสินค้าจากจีนสักนิดหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ครับคอร์สที่สอนให้คนสามารถสั่งซื้อสินค้าจากจีนเองเป็นได้นั้นเนี่ยมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับรวมถึงมีคลิปให้ความรู้ฟรีๆแบบเหล่านี้นะครับเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับแค่คุณเข้าไปที่เว็บจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเถาเป่า1688 ทีมอพวกนี้นะครับไปก๊อปรูปที่สวยๆสินค้าสวยๆที่คุณมองแล้วว่ามันน่าจะทำตลาดได้มันน่าจะเอามาขายได้นะครับคุณก็ไปก๊อปแต่รูปมาครับแล้วคุณก็ดูราคาครับแล้วคุณก็เอามาตั้งราคาบวกกำไรของตัวเองเข้าไปครับแล้วคุณก็โพสต์ขายลงไปหน้าเฟซของคุณหรือหน้าเพจของคุณครับคุณอาจจะใช้วิธีเขียนไปตรงๆเลยก็ได้ครับว่าคุณเปิดรับพรีออเดอร์สินค้าระยะเวลาของเข้าภายใน2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์แบบนี้ตรงๆเลยก็ได้ครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ trick เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับคือคุณก็ยิง ad โฆษณารูปสินค้าที่คุณเอามาโพสต์ขายได้เลยครับแล้วคุณก็ดูทิศทางครับว่าสินค้าตัวไหนคนถามคุณเข้ามามากสินค้าตัวไหนไม่มีคนถามเลยครับคุณก็สามารถที่จะสั่งของหรือคาดคะเนได้ว่าสินค้าตัวนั้นมีแนวโน้มที่จะขายดีแล้วคุณก็สั่งเข้ามาในปริมาณที่ไม่ต้องมากนะครับเอาแค่ว่าถ้าคุณเริ่มต้นขายเนี่ยขายหมดแน่ๆก่อนแล้วพอคุณได้ของมาคุณก็ดูคุณภาพสินค้าแล้วคุณก็ส่งไปถึงมือลูกค้าครับแล้วคุณก็ลองทำอย่างเงี้ยบ่อยๆสัก 2-3 ครั้งนะครับถ้าคุณเห็นแนวโน้มแล้วว่าสินค้านั้นขายดีคุณก็สามารถสั่งของมาสต็อกได้ด้วยตัวเองเลยครับโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดพรีออเดอร์แล้วก็รอสินค้าอีก 2-3 อาทิตย์อย่างที่ตอนแรกที่คุณลองทำแล้วลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องรอด้วยนะครับวิธีนี้นะครับจะเป็นการตัดความเสี่ยงที่คุณจะติดสต็อกได้ในระยะยาวครับเพราะถ้าคุณไม่ test ตลาดนะครับคุณดูเลือกเอาในเว็บจีนแล้วคุณดูว่ามันสวยแล้วคุณสั่งเข้ามาเลยครับคุณไม่รู้หรอกครับว่า taste ที่คุณเลือกกับตลาดกับ taste ของตลาดนั้นจะตรงกันไหมหลายครั้งหลายทีอาจจะตรงแต่หลายครั้งหลายทีอาจจะไม่ตรงและถ้ามันไม่ตรงนั่นหมายความว่าคุณติดสต็อกจมทุนจมของในระยะยาวครับซึ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแน่นอนครับการถือเงินสดอยู่ในมือย่อมดีที่สุดการที่คุณมีของไม่ได้แปลว่าคุณจะเอามาปล่อยได้เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการ test ตลาดก่อนสั่งสินค้ามาขายจึง ดีกว่าการพรีออเดอร์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับผมคุณลองเอาไอเดียนี้นะครับไปปรับใช้ดูกับเพจของคุณกับเฟซของคุณดูนะครับบางทีคุณอาจจะขายของได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยก็ได้ครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเอาไว้เลยนะครับโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับชื่อช่องเดียวกันเลยครับโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ IG TikTok แล้วก็ LINE แอดมีด้วยเช่นกันนะครับผมกดติดตามเอาไว้นะครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์